สวัสดีทุกท่าน วันนี้ LOOK IT จะพาไปดู 10 สุดยอดภูเขาไฟที่สวยที่สุดในโลก ที่ต้องหาโอกาสไปเห็นกับตาให้ได้สักครั้งในชีวิต ไปดูกันเลยว่าจะเป็นที่ไหนบ้าง อันดับที่ 1 ภูเขาไฟฟูจิ ประเทศญี่ปุ่น ภูเขาไฟฟูจิ ตั้งอยู่ระหว่างจังหวัดชิซุโอกะ และจังหวัดยามานาชิ เป็นภูเขาไฟที่สวยงามและสูงที่สุดในประเทศญี่ปุ่น มีความสูงถึง 3,776 เมตร นอกจากจะเป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่สวยที่สุดในโลกแล้ว ยังได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโก ให้เป็นมรดกโลกอีกด้วย ความโดดเด่นของภูเขาไฟฟูจิคือ ความสมมาตรของตัวภูเขาไฟที่ลาดยาวขึ้นไปเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบได้ระดับเดียวกันทั้งสองด้าน ด้านบนมีหิมะปกคลุมอยู่เกือบตลอดปี นอกจากนี้บริเวณโดยรอบยังมีบรรยากาศและธรรมชาติที่สวยงาม เพราะล้อมรอบด้วยทะเลสาบถึง 5 แห่ง คือ ทะเลสาบคาวากุจิโกะ ทะเลสาบโมโตสุโกะ ทะเลสาบยามานาคาโกะ ทะเลสาบโชจิโกะ และทะเลสาบไซโกะ ภูเขาไฟฟูจิถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มภูเขาไฟที่ยังไม่ดับ แต่ก็มีโอกาสปะทุต่ำ การปีนภูเขาไฟแห่งนี้สามารถทำได้แค่ในช่วงฤดูร้อนที่หิมะบนเขาละลาย ระหว่างต้นเดือนกรกฎาคม ถึงต้นเดือนกันยายนเท่านั้น